ปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆที่บริษัททยอยกันแต่งงานมากที่สุดอีกหนึ่งปี ขณะที่ตัวผมยังไม่มีสาวใดมาเคียงข้างกาย เวลาไปเจอใครต่อใครก็มักจะเจอคำถามทำนองว่าเมื่อไหร่แกจะมีแฟนวะ บอกตรงๆเลยนะ ถ้าแฟนมันหาได้ง่ายเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ ผมคงไม่ต้องมานั่งเหงาอยู่แบบนี้หรอก ไอ้ครั้นจะไปใช้บริการบริษัทจัดหาคู่ ผมก็ไม่อยากจะใช้ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าผมกลัวว่าจะได้คู่ที่ไม่ใช่คนอีกนะสิ ก็เมื่อกลางปีที่แล้ว ผมถูกเพื่อนชักชวนให้ลองไปใช้บริการของบริษัทจัดหาคู่ ซึ่งมาเปิดใหม่ใกล้ๆกับบริษัทที่ผมทำงานอยู่ เพราะอยากรู้ว่ามันดีจริงไหม เรียกว่าครั้งนั้นผมเป็นเหมือนหนูทดลองของพวกเขา
สยองขวัญวันโสด
เฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะ เอาคนอื่นก่อนไม่ได้หรือไง ถ้าเกิดเขาเชิดเงินฉันไปจะทำไงอะ หรือว่าพวกแกจะใช้คืนให้ เพราะว่ามันต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะใช้บริการได้ แล้วค่าบริการก็ไม่ใช่ถูกๆ มีตั้งต้นกันที่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น ถ้าหากว่าโดนโกงแล้วก็ ผมคงต้องกินแกลบไปอีกหลายเดือนแน่ แกไม่ต้องวิตกกังวลไปหรอก เวลาแกไปทำสัญญากับเขาที่บริษัท ฉันจะไปด้วย ถ้าเขาเล่นอะไรตุกติก ฉันจะรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เขาไม่มีทางเชิดเงินหนีไปได้แน่ ปัทวีผู้รอบรู้เรื่องกฎหมายการันตีให้หายห่วง ผมจึงยอมลองดูสักตั้ง โดยถือเสียว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตด้านความรักที่แปลกใหม่ วันรุ่งขึ้นผมกับปัทวีก็ไปที่บริษัทจัดหาคู่แล้วจัดการกรอกประวัติจ่ายเงินทำสัญญาถ่ายรูปกันเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็รอคอยทางบริษัทหาผู้หญิงที่ตรงสเปคมาให้เพื่อทำการนัดเดทนัดกินข้าวนัดดูหนัง หากว่าผมไม่พอใจในเดทแรกผมก็สามารถให้ทางบริษัทเปลี่ยนผู้หญิงคนอื่นๆมาให้เลือกได้ในเดทครั้งต่อๆไปอีก5ครั้งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเรียกว่าค่าใช้จ่ายต่างๆรวมอยู่ในค่าสมัครนั้นแล้ว พอ3วันให้หลังทางบริษัทก็โทรมาบอกว่าจะนัดผู้หญิงคนแรกให้ไปพบผมที่ร้านอาหารแถวๆชานเมืองซึ่งไม่ไกลจากที่ทำงานของเธอคนนั้น ครั้นถึงวันที่ต้องเจอเธอผมก็รีบเคลียร์งานอย่างไวก่อนไปแต่งหล่อในห้องน้ำ แล้วเดินทางออกจากบริษัททันทีที่ถึงเวลาเลิกงานเพราะผมอยากไปถึงที่นัดหมายก่อนเธอไม่อยากให้เธอมานั่งคอย โต๊ะหมายเลขที่นั่งเป็นโต๊ะเบอร์4เป็นเลขที่ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่สำหรับคนจีนเลข4ของคนจีนมันพ้องเสียงกับคำว่าตาย แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักเพราะมัวแต่ตื่นเต้นที่จะได้เจอเธอ ซึ่งเธอก็มาก่อนเวลานัดหมายไม่มาก เธอใส่ชุดเดรสสีขาวตามที่บริษัทจัดหาคู่บอกผมไว้ แต่ชุดของเธอก็มีสีแดงคล้ายหยดเลือดเป็นด่างดวงเปรอะเปื้อนอยู่ด้วย แต่หากจะให้ทักเรื่องเสื้อผ้าของเธอในวันแรกที่เจอกันมันก็คงจะไม่เหมาะ ผมจึงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปหันไปคุยเรื่องอื่นที่น่าสนใจกว่า แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการถามคำตอบคำ แถมเสียงตอบรับก็ดูยานคางแปลกๆดวงหน้าของเธอหมองคล้ำไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ ทำให้ผมคิดไปว่าเธออาจจะไม่ชอบผม ผมอาจจะไม่ใช่สเปคของเธอ หรือไม่ก็เธออาจจะไม่สบาย คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าผมไปทำอะไรให้คุณไม่สบายใจหรือเปล่า ฉัน อยาก กลับบ้าน เสียงยานคางของเธอทำให้ผมขนลุก แล้วน้ำตาของเธอก็ทำให้ผมใจเสีย ผมคิดว่าเธอคงไม่ชอบผมแน่ๆเธอถึงได้อยากกลับบ้าน ไม่เป็นไรครับถ้าคุณอยากกลับบ้านเดี๋ยวผมจะไปส่งคุณที่บ้าน ตอนนั้นข้างนอกเริ่มมีหยาดฝนปรอยๆผมกลัวว่าเดี๋ยวเธอจะไม่สบายจึงอาสาจะไปส่งที่บ้าน ฉันกลับบ้านไม่ได้ ฉันกลับไม่ได้ ทำไมล่ะครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ความสงสัยของผมบังเกิดขึ้น แต่เพียงไม่นานมันก็ดับลง เมื่อเสียงโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้น แล้วใครสักคนที่ปลายสายก็ได้แจ้งข้อเท็จจริงกับผม โทรศัพท์มือถือผมเกือบหล่นเมื่อผมได้ยินเขาพูด น้องนัทครับ พี่มีเรื่องจะแจ้งครับ คือผู้หญิงที่พี่นัดให้เขาไปเจอน้องนัท เขาเพิ่งโดนรถชนเสียชีวิตไปเมื่อชั่วโมงก่อนนี้เอง ฉันกลับบ้านไม่ได้ ฉันกลับไม่ได้ ฉันกลับบ้านไม่ได้ ฉันอยากกลับบ้าน